กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อ่ะครับมาผมมาเจอกันนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับช่วงเสาร์แอดวิไลก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางไป สองตัวเลขแนวทางแล้ว อ่ะก็คือคนนอนทุ่งนะครับ อ่ะปล่อยช่วงเสาร์ไปละกาแนวทางลาวพัฒนากับ ฮานอยนะครับของปอกกวยได้ปล่อยไปสองคลิปแล้วนะครับเสาร์ของวันที่สิบแปดนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะครับตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่าๆครับทางแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องนะครับตามให้คำมั่นสัญญาไว้ว่า จะปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับของอภูเวียง ได้มาแล้วบอกกักไว้นะครับปล่อยทันที นะครับ อ่าอภูเวียงได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าครับคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนำคุณพ่อคุณแม่ นะครับที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับ ใหม่นะครับ เอฟ ซี ใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทาง ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่จะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อาขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับทุก ยอดไลค์ยอดแชร์และก็คอมเมนต์ดีๆมาพูดคุยกันไปนะครับอ้าวขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับ ได้มีกำลังแรงใจครับเสาะหาตัวเลขแนวทางนะครับ มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันครับบ่ว่าจะเป็นสำนักเก่า สำนักใหม่นะครับแอดวิไลกับบ่ได้อยู่นิ่งดูดาย แต่ละวันช่วงว่างจากทำคลิปกันยก สายโทรศัพท์นะครับโทรหา นะครับ เซียนสำนักต่างๆที่พ่อรู้จักกันเสาะแสวงหานะครับ อ่าบางเทียบางที่ก็มี เอฟ ซี นะครับที่เป็น เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับอาผู้ใดอยากลง นะครับ อ่าตัวเลขแนวทางฝากตอน เอฟ ซี นะครับติดต่อแอดวิไลโดยตรงได้หรือว่าจะแอด ไลน์มาเลยก็ได้นะครับ อ่าแอดวิไลยินดีต้อนรับเป็นสื่อกลางให้คุณพ่อคุณแม่ ที่อยากนำตัวเลขแนวทางครับ ผ่านทางช่องวิไลให้โชคนะครับ อ่าขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นล่วงหน้ากันเลยนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าไปติดตามตัวเลขแนวทาง อภูเวียงครับงวดประจำ วันที่หนึ่งตุลาคมตัวเลขแนวทางจะเดินต่อบอนะครับ อ่าครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับ อ่าสองวันที่ผ่านมานะครับอภูเวียงถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เปิดตัวครั้งแรกนะครับของอภูเวียง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ นี่คือ หลักฐานสถิติเก่าเอามาอ้างอิงกัน งวดนี้จะเป็นงวดที่สองแค่นั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ เฮามาล่อลุ้นกันว่าแนวทางของอภูเวียงครับหนึ่งตุลาคม จะเดินต่อเนื่องบอนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับวิ่งสามกับแปด อ่าแนวทางจัดมาให้สามคู่แค่นั้นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับก็คือ สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับปรากฏว่า สามเจ็ดมาตรงๆมาตรงๆน่าภูมิใจมากนะครับ เอฟ ซี ท่านใด ที่ โชคที่หมาน กับ แนวทางตัวเลขของอภูเวียงครับคอมเมนต์มาบอกแอดวิไลแนเด้อครับแล้วก็ อ่าเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นจะได้ภูมิใจเพราะว่ามีผู้โชคผู้หมานนำนะครับกับบ่มีหยังหลายแค่อยากรู้นะครับคอมเมนต์มาบอกแน่ได้หน่อยได้หลายนะครับก็บ่เป็นหยัง นะครับตัวนั้นบ่เป็นหยังก็คือว่า คือเจ้าของตัวเลขแนวทางครับเพิ่นปล่อยมาถ้ามีผู้ใดนำเพิ่นก็ดีใจ ก็มีกำลังแรงใจที่จะคำนวณตัวเลขแนวทางให้เฮาต่อไปนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของนักคำนวณนะครับที่ปล่อยตัวเลขแนวทางมา ล้วนแล้วแต่อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องมีโชคมีลาภกันสู่ขู่สู่คนนะครับอ่ะนี่คือจุดประสงค์ของนักคำนวณเพิ่นนะครับ อ่ะนี่คือหลักฐานเก่าอ้างอิงเป็นที่เรียบร้อยเฮามาเบิ่งงวดประจำวันที่ อ่ะหนึ่งตุลาคมเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียว นะครับหนึ่งตุลาคม ใส่เวลาบ่โดนนะครับ เพราะว่าล่างอย่างเดียวแนวทางกับบ่หลายชุดนะครับ วันนี้แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนะครับ อ่าน่าติดตามแล้วก็น่าจะโผล่มาให้เห็นเหมือนเดิม เบื้องตัวเลขแนวทางแล้วงามนะครับ อ่าแนวทางของอภูเวียง อ่าครับมาเบิ่งกันเขียนพอโดนแป๊บเดียว อาการทำคลิปสดนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะรู้ดี นะครับ อย่างน้อยๆ นะครับกด YouTube ของเพิ่น ตั้งมานะครับต้องให้ได้แปดนาทีเป็นอย่างต่ำ นะครับอภูเวียง หนึ่งตุลาคม อ่าหนึ่งตุตค อ่าหนึ่งตุลาคม หกเจ็ด อ่าครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ อ่าเป็นล่างอย่างเดียว ครับ อ่าครับหลักฐานเก่าอ้างอิงเป็นที่เรียบร้อยโชว์เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเบิ่งกันเลย งวดนี้ เลขวิ่ง งวดนี้เลขวิ่งได้มาตัวเดียวครับงวดที่ผ่านมาวิ่งมาสามกับแปดนะครับงวดนี้ แห่งจังแห่งถือใจ เอฟ ซี แน่นอนสายลูดนะครับ วิ่งได้มาเม็ดเดียวคือ อ่าคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นคือแอดวิไลบอกนะครับเขียนตามเลยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเฮาบ่ว่ากัน นะครับ เฮาบ่ว่ากัน วิ่งมาที่ ศูนย์เม็ดเดียวนะครับงวดนี้เลขวิ่งได้เม็ดเดียวเลยนะครับ ถูกใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันแน่นอนศูนย์เม็ดเดียว วงกลมๆเลยนะครับศูนย์เม็ดเดียว แนวทางชุดจับคู่นะครับกับสามชุดคือเก่า เหมือนเดิม อ่าเริ่มจากครับเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สามคู่เน้นๆนะครับ เอฟ ซี สามคู่เน้นๆแค่นี้ นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ ของอภูเวียงแค่เป็นงวดที่สองนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ แค่เป็นงวดที่สองเข้ามาตามรุ่นกัน แอดวิไลเคยบอก เคยบอกกับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่า เซียนที่มาเปิดตัวใหม่ทางช่องเฮามักโศกมักหมานนะครับอย่างน้อยสองหรือ สองหรือสามงวดติดสี่งวดติดนะครับถึงหลุด อันนี้นะครับ แนวทางของอภูเวียงเพิ่งเป็นงวดที่สอง ฝากแชร์ออกไป ฝากแชร์ออกไปหลายๆนะครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน อ่าเงินกองสลากของรัฐบาลไทยหลายครับ เอฟ ซี นะครับฝากแชร์ออกไปเลย นะครับแนวทางของอภูเวียง นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สอง แค่นั้นที่ทางแอดวิไลได้นำมาเสนอ แล้วก็เป็นงวดที่สองของอภูเวียงนะครับที่ปล่อยแนวทาง นำมาฝากมาตอนนำมาเป็นสายบุญให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันวิ่งศูนย์เม็ดเดียว แล้วก็ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเบิ้งให้ดีนะครับ วิ่งศูนย์เม็ดเดียวแนวทางศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด จัดหนักๆให้เบิดหนีเบิดสินไปเลยนะครับอายุดีไม่แห้งครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจออกผู้เวียงนำ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ